สลามจ้าสลาม <coughs> เบยสลามหนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ามื้อนี้อันนางว่าอยู่ในเฮือนนะย่านข้างบ้านได้ยินอีกแล้วนะฮะข้างบ้านสิมาเคาะประตูด่านะฮะว่าคือบอกเสียงดังแท้มื้อนี้ข่อยใส่ไมค์ใส่หยังเบย มันสิได้ feeling บ่ล่ะสู ก็มาติดตามมนต์รักเซเว่นอีเลเว่น <laughs> ตอนที่สี่ว่าซั่นว่า ตอนที่สี่จากมนต์รักเซเว่นอีเลเว่นนะคะได้เวลาเดินทางไปอิหร่านแล้วจ้าสู เนื่องด้วยนะคะมันมีข่าวมีข่าวมีข่าว ว่านะคะ ผู้หญิงไทยนะคะ ไปอิหร่านกับผู้บ่าวนี่แหละ โดนจับที่สนามบินนะคะตรวจเจอยาเสพติดติดคุกนะคะติดคุกที่สนามบินว่าสันว่า อีนี่ก็ย่านติละ สู่ประเทศอิหร่านได้นั่นว่าสันว่า สิ่งที่เฮาบ่เคยเจอสิ่งเฮาบ่ได้ที่สิ่งที่เฮาได้เรียนรู้มาจากข่าว ต่างๆนานานะคะเฮ็ดให้เฮา ระวังตัวนะคะทำให้เรากลัวและเราระวังตัวมากขึ้นนะคะ มาอิหร่าน มาฮอดสนามบินนะสนามบินอิหร่านนะคะ ในใจกูก็มโนคักแล้วอย่าว่าเอายามายัดใส่กระเป๋ากูอย่าว่านั่นอย่าว่านี่จะว่าตำรวจจับกูเด้อว่าซั่นกูแฮงมโนเก่งบัดนี้ห่ามเอ้ยปวดหัวบักคักมาในนี่สิ่งที่เจ้าของมโนนะฮะ ลูกอีมโนนะฮะมโนเก่งหลาย ฮอดสนามบินแล้วประมาณจักตีสามนี่แหละตีสามสมัยนั้นมันบ่ได้ทันสมัยแบบนี้นะ ประมาณสิบกว่าปีก่อนนะฮะอิหร่านอิหร่านยังยังบ่มียังบ่มีรถไฟฟ้าใต้ดินสมัยนั้นนะยังไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดิน มีแท็กซี่นะฮะแต่ดึกมากแท็กซี่ก็ไม่ออกนะฮะนั่งนั่งรอให้ถึงเช้านะฮะ ผู้ชาย roommate คนนี้นะฮะคนนี้เบยมีมีกำชับพร้อมเลยว่าคนนั้นคนนี้ ก็เลยบอกให้ฉันนะฮะว่าเธอเธอเดินทางมาเหนื่อยแล้วว่าสันว่า เธอไปนอนไปว่าสันก็เลยว่าไปนอนใส่ละคะ ไปนอนอยู่ในมัสยิด <laughs> สู่ มัสยิดอยู่ในอันอหย่างวะ อยู่ในสนามบินนะฮะมันเป็นเขาเอิ่นอหย่างมันเป็นเป็นจุดแยกเป็นห้องใหญ่ๆนะจุดพักผ่อนนะเป็นมัสยิดมองละหมาดมองเอียงก็ว่ากันไปนะมีห้องของผู้หญิงของผู้ชายว่าซั่นว่ากูบ่ไปเด้อว่ากูสินั่งเมียมขัดตาแตกนี่แล้วว่าซั่นว่ากูย้านซ้ำหานเอากูไปนอนแล้วบักอันนี้บ่อยู่แล้วบักอันนี้มันหนีไปตำรวจมาลงจับกูเฮ็ดจังได๋ป้าสู่ ความจินตนาการเก่งแหม บ่ไปว่าซั่นว่า จังได๋กูบ่ไปว่าซั่น กูสินั่งว่าซั่นว่า บักอัน สามีนะฮะก็เลยโทรนะฮะ ย่างวนไปวนมาโทรหาอีพอ อีพอพ่อปู่ข่อยนี่แหละ โทรมาว่า ข่อยมาฮอดอิหร่านแล้วเด้อว่าซั่น โทรถามที่อยู่ที่อยู่บ้านอยู่ไสบ้านอยู่อิหร่านเนาะ ที่อยู่บ้านอยู่ไสเพราะว่า สมัยตะกี้บ้านเขาเจ้าบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ในเตหะรานนะบ่ได้อยู่เมืองหลวงนะเขาเจ้าอยู่ต่างจังหวัดนะ พอแล้วมาซื้อบ้านใหม่อยู่เตหะรานเนาะ นางก็เลยโทรถามพ่อ บ้านอยู่หม้องใดหม้องใดสินะเขาก็เลยได้ที่อยู่ที่อยู่ ก็เลยเอิ้นรถมาบ้านว่าซั่นว่าก็เลยว่าป้าด เป็นหุ่นปุ่นหัวกูแท้ว่าซั่นว่า <laughs> ตำรวจบ่จับกูอยู่สนามบินแต่ปานนั้นสู่เอ้ยสู่มันก็ยังบ่วางใจความจินตนาการเก่งของข่อย <laughs> ว่าหัวดังบ่ได้สู่ ความจินตนาการเก่งนะในใจก็คือว่า ป้าจะว่านั่งรถไปนั่งรถไปรถจอดตำรวจจับกูเด้อว่าซั่นว่าพึ่งเอาแน่สู่ เอาคันย่านปานนี้ก็จักมาหาที่แตกหยังกูงงเจ้าของมากเลย จินตนาการก็เก่งนะฮะ <laughs> มาฮอดบ้าน มาพ้อพ่อปู่นะจ๊ะย่างเข้ามาในบ้านว่าซั่นว่าบ้านก็เป็นบ้านใหม่บ่มีเตียง มีแต่พรมนะคะเก้าองเก้าอี้อิหยังบ่มีหยังจักอย่างบ้านใหม่ใหม่คักใหม่แน่ ใครแต่มันมีหมอนกับผ้าห่มนะคะตอนนั้นมาฮอดประมาณเดือนหยังวะ น่าสิเป็นพฤษภาเนาะมาฮอดมานอนตื่นยามมื้อเช้ามาหิมะตกว่าซ่านหิมะตกต้อนรับฉันเด้อหญิง โอ้ยฉันก็เมื่อยนำความจินตนาการเก่งของเจ้าของมาฮอดก็มาพ้อพ่อใหญ่อันหนึ่งอยู่เรือนพ่อปู่ อันโอ้ยินดีต้อนรับเด้ออีหลาว่าซั่นว่านู่นนั่นนี่พู้นนะอันแปลมาแล้วแปลมาแล้วทำไมตะกี้เว้าฟาร์ซีบ่เป็นเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะ ยินดีต้อนรับว่าซั่นว่าไล่ข่อยไปนอนในห้องอีกบัดนี้ เอาก็เตรียมที่นอนเอาเอาอันเอาสาดเอาหยังมาปูเนาะอันมันเป็นบ้านใหม่นะบ่ทันได้มีอุปกรณ์หยัง อันโทรทัศน์ก็ใส่หนวดกุ้งอยู่สูสมัยตะกี้เนาะเอาหมอนเอาหยังมาให้ข่อยนอนว่าซั่น จินตนาการอีกแล้วสู่กูก็ได้ อย่าว่ากูนอนนอนอยู่ <laughs> ตำรวจมาจับหัวกูเด้อว่าซั่นว่าโอ้จะแม่นสู่จินตนาการเก่งอีหลีอีหลีช่วงนั้นมันเป็นข่าวที่แบบว่าข่าวรุนแรงมากเลยนะคนไทยที่มาโดนจับอยู่อิหร่านหลายอยู่สนามบินเนาะ เยอะแยะมากมายกูก็เลยจินตนาการไปทั่วไปทีปนะ เสร็จแล้วเขาก็คุยหยังกันก็บ่รู้นะจนว่าฮอดเช้าอีนี่กันย้านเนาะบ่กล้านอนนะคะ เงืดเจ้าของจักมาหาสิแตกทั้งย้านปานนั้นเนาะเงืดหลาย เมื่อยที่บัดนี้ เมื่อยคัก อยู่บ่ได้ค่ะหลับคาหม้องจ้าหญิงฉันก็มีฉันก็นอนจ้าตื่นยามมื้อเช้ามา อันพ่อปู่นะคะก็เลยไปซื้ออิหยังวะ ผ้าคลุมผม ซื้อผ้าคลุมผมให้เป็นของขวัญเอาเงินใส่ซองให้ว่าซั่นว่า เอาเงินใส่ซองใส่มือให้นะคะอันให้ไปหา หาช้อปปิ้งว่าซั่นว่าได้เงินมา สี่พัน บาท <laughs> ได้เงินมา สี่พัน บาท เอาเงินใส่มือข่อย ป๊าดบัก roommate นี่ก็เลยว่า อันใช้บ่เป็นดอกเงินนะว่าซั่นว่าบ่รู้จักค่าใช้เว้าก็บ่เป็นเอามานี่ว่าซั่นมันเลยยึดเงินข่อยก็เลยว่าป๊าดบักห่ามึงเงินสี่พันกูก็ยึด ยึดไปจ้ะบ่เห็นเท่าทุกมื้อนี่ หลังจากนั้นก็ ใช้ชีวิตปกตินะจ๊ะ เฮ็ดกับของกับข้าวก็เฮ็ดบ่เป็นเขาก็กินอาหารอิหร่านมีแต่รูมเมทเฮ็ดให้กินพ่อปู่ก็ไปไปมาๆเนาะเพราะว่าพ่อปู่ต้องไปต่างจังหวัดแน่ไปขนของมานี่ฉันก็อยู่นี่นะคะ เขาก็พาฉันไปเที่ยวหม้องนั้นหม้องนี้หิมะตกไปเล่นเจ็ตสกี ไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้หลายหม้องนะคะ อยู่มาได้ประมาณเดือนหนึ่งอีหลีที่เว้าขวมข้ามไปนี่คือมันบ่มีหยังสู บ่มีหยังให้เฮ็ดเลยยามมื้อแลงมาเปิดโทรทัศน์หนวดกุ้งเนาะ คืออิหร่านมันบ่มีเขาเอิ้นหยัง มันบ่มีสายเคเบิลคือบ้านเราบ่มีจานดาวเทียมคือบ้านเรานะบ่มีบ่มีรายการที่จะไปเบิ่งอิหยังอินเทอร์เน็ตก็บ่มีโทรศัพท์กูก็ใช้โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ <laughs> ใช้โทรศัพท์โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์แหมสู บ่มีหยังยามมื้อแลงห้าโมงแลงมาจั่งซี้เนาะเปิดโทรทัศน์ก็สิมีเสียงละหมาดดังโว้ยโว้ยมานำลมนะ อากาศก็หนาวหนาวหิมะก็ตกเป็นเงาเงาเป็นบ่เป็นตาอยู่เป็นบ่บ่ถูกนะคะเหงาแรงนะคะ โทรทัศน์ก็บ่มีอิหยังก็บ่มีหยังจักอย่างเนาะ เว้าแล้วพ่อปู่ก็เลยกลับมาหาลูกชายพ่อปู่ก็เลยเว้าขึ้นว่า ฉันมักแม่หญิงคนนี้ว่าซั่นว่า สิเป็นสิตายจั่งใดกูก็สิเอาลูกไผ่ผู้นี้ว่าซั่นอีนี่ต้องได้เป็นลูกสะใภ้กูแน่นอนกูมักว่าซั่นว่ามึงหาบ่ได้อีกมึงตายมึงก็หาแม่หญิงอีกบ่ได้แบบนี้พวนนะสูบ้า ยคักแน่ ฉันเอาคนนี้ว่าซั่นพ่อปู่ว่า มึงสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าซั่นบอกลูกชายเอาอีนี่มาเป็นลูกไผ่กูให้ได้พูนนะสู เขาฮักกันตั้งแต่ แรกเจอจ้ากับพ่อปู่ พ่อปู่ตกหลุมรักฉันนะจ้าเธอ ก็แล้วก็พากัน อยู่ใกล้สิหมดวีซ่าอีกแล้วสูวีซ่าหมดไว ไว ก็เลยพากันไปอิหยังเกาะ ไปตมนะคะเพื่อที่จะไปต่อวีซ่า จ้าก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนเดี๋ยวสิมาเว้าต่อนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นมาจั่งใด ใกล้สิได้กินกันแต่งงานกันแล้วจ้าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังขอบคุณที่ติดตามจ้ายิง